1 2 3
มาทั้งสลับซับซ้อนเลยถ้าไม่ใครรู้ก็
คนนี้ เป็นเคสหมอฟันในเกาหลี
สวัสดีครับ ทุกคนรู้จัก Binary Option ใช่ไหมครับ สามารถทำกำไรให้คุณได้มากถึง 85% เลยนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดครับ ใช้เวลาไม่นานด้วยครับ มาเริ่มต้นกันเลยครับ 1 นะครับก็คือเราจะเข้าไปเทรดที่แพลตฟอร์ม IQ Option ครับ IQ Option เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่อันดับหนึ่งของโลกเลยครับในเรื่องการเทรดครับ ไม่ว่าจะเป็น Cryptocurrency Binary Option หุ้น Forex ทองคำน้ำมันมีให้เทรดทุกอย่างครับ และลงทุนขั้นต่ำเพียงแค่ 10 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ และยังมีบัญชี demo ให้เทรดอีกถึง 10,000 ดอลลาร์เลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปที่แอป IQ Option นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Binary Option ครับ แล้วก็เลือกคู่สกุลเงินที่เราอยากจะเทรดนะครับ เข้าไปเลย และนี่เขาจะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับ ว่าถ้าเราชนะเนี่ย เราจะได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูครับว่าผมลงทุนแล้วจะได้กำไรกี่บาทครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ เล่น time frame สั้นๆ แค่นี้เราก็ได้กำไรแล้วครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดศึกษาก่อนลงทุนครับ ถ้าพร้อมแล้วกดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ IQ Option ครับ ไปสร้างกำไรกันเลยครับ
กราบสวัสดีวันนี้ของ Ozrealman
สวัสดีครับผม
ด้วยความที่เขาเรียกว่าพวกเราเนี่ยทำงาน
ไอ้เหี้ยดีแดกที่แม่งโดนมันนั่ง
แดกที่หรือแดกที่
ทำงานร่วมกันมาร่วม 4 ปีแล้วคุณคิดว่าพวกคุณเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวเองกันมากแค่ไหน
คิดว่าจะเลิกทำไปนี่แหละ
ทำไมอ่ะ
เพราะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้ตรงกระป๋องเนี่ย
วันนี้ เยลขออนุญาตเป็นกรรมการ
จ้า
โดยวันนี้เรามีทีวีตรงนั้น
เห็นทีวีไหม
นั่นทีวีเลย
ซึ่งทีวีตรงนี้ ซึ่งทีวีตรงนี้จะฉายภาพอวัยวะ หนึ่ง
ไม่ใช่
ที่เป็นของใครก็ได้ในแก๊งนี้นะคะแล้วให้ทายมาว่าจุดนั้นเป็นจุดของใคร ถ้าใครคิดว่าจุดนั้นเป็นของตัวเองพยายามอย่าทายว่าเป็นของตัวเอง
ชนะได้เลยเนี่ย
ชนะได้เลย
ชนะเขาเรียกว่ารักเพื่อนจริง
โอ้โห
ใครที่ตอบไม่ได้เลยอ่ะคือคนที่ไม่รักเพื่อนเลย
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ฟันอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ปกมากเลย
สัตว์ใครวะ
มีใครบ้างอ่ะ
อะไรเงี้ยก็น่าจะอยู่ในเนี้ย
ฟันห่างขนาดนี้
ไม่ใช่พี่หน่องแน่นอน
พี่หน่องวะเอาพี่หน่องมัน
นี่วิเคราะห์กันตอบทีละคนเลย
เดี๋ยว
เลี่ยมเหลือเกิน
มีหน่อไม้อยู่ในซอกฟัน
ตอบทีละคนเลย
เอาทีละคนเลยรู้แล้ว
ความสกปรกเนี่ยไม่เคยแปรงฟันอยู่แล้วแปรงฟันกับแปรงถูส้วมเนี่ยเหมือนกันเลย
ใคร
น่าจะพ่อว่ะ
พ่อนะพ่อสกปรก
สกปรก
อ่ะมึงว่าใคร
พ่อ
ผมก็ว่าพ่ออ่ะ
พ่อว่าใคร
กูก็ว่าพ่อ
คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ
คิดแล้วตัวเอง
ผมว่าพ่อ
ไอ้พวกนี้
ถูกไหม
ถูก
ไหนขอดูหน่อย
นี่ไงหน่อไม้ยังอยู่เลยเห็นไหม
นี่ไงใช่เลยใช่เลย
หน่อไม้ติดฟันอยู่เลย
มีหน่อไม้ในซอกฟันนะ
นี่มึงเอาภาพมาจากหมอสุนินหรือไง
พ่อขูดหินปูนครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ไม่เอาขูดทิ้งแม่งอยู่ไม่ได้เป็นปี
อ๋อไม่เคยขูดนะไม่เคยขูดเลย
50ปีที่แล้ว เขาให้ขูดปีละครั้งพ่อเก็บไว้ทำไม
อันต่อไป
โอเค
เริ่มนะคะ1 2 3
โอ้โห
จัดเลยใจมา
ไอ้เหี้ย
ง่ายง่าย
อันนี้ไม่ ตาย
ตายทำไมเนี่ยง่าย
หัวใจใครอ่ะหัวใจ
ใช่เหรอ
หัวใจ
เฮ้ย
mini heart mini heart
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรวะ
เฮ้ยมันอาจจะหลอกอาจจะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันอาจจะหลอกก็ได้
แหม
โรย
ทำเป็นไม่เคยเห็น
คิดว่าอวัยวะนี้คือส่วนไหน
ถ่ายให้ผิดยากกว่าถ่ายให้ถูก
อวัยวะส่วนเนี้ย
ผีวัวชัวร์
กีบบัวกีบบัว
ไม่ที่มันดูขาวเพราะว่ามันโดนแสง
แต่ความจริงอาจจะดำ
ใช่ใช่
มันแต่งแสงมาหลอกเราเว้ยพ่อ
อ่ะให้พ่อทายก่อนเลย
อาจจะเป็นจักรแลก็ได้นะ
พ่อทายดิของใคร
โอ้ยขนขนาดนี้หนังขนาดนี้เส้นขนาดนี้มันจะมีใครอ่ะก็นอกกับน้องนอง
ข้างหน้าหรือข้างหลังข้างหน้าหรือข้างหลังข้างหน้าหรือข้างหลัง
โอ้ยข้างอย่างหุ่นอย่างนี้มึงยังว่าจะถามข้างหลัง หน้าชัดๆเนี่ย
มึงไม่ได้ถ่ายมาง่ายง่ายไป
มึงก็จะถ่ายแคบ
อ่ะเย็บใคร
พี่น้อง
พี่น้อง
พี่น้องพี่น้อง
โอ้ เจ้า
ยังไงก็ถูก
พี่น้องอ่ะ
พี่น้อง
เฮ้ยมึงไม่ถ่ายคนอื่นอ่ะ
ถูก
โอ้
เฮ้ยเก่งมากอ่ะสองข้อ
ฐานมันดิ้นไม่หลุดอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวโชว์หลักฐานหน่อยดิ
ดูดิต้องมีภาพให้ดู
มันใช่เหรอวะข้างหน้าเหรอวะ
มันต้องมีภาพให้ดู
ข้างหน้า
ข้างหน้าป่ะ
ข้างหน้า
ใช่ใช่ใช่กี่บัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันนะ
ไหนอ่ะนี่ไง
นี่ไงนี่ไง
ให้กล้องดูดิให้กล้องดู
เป๊ะเลยเป๊ะ
ไหนตรงนี้ตรงนี้
ไอ้
กี่บัว
วัว
เออ2 คะแนนแล้วนะไม่มีใครผิดเลย
ไม่มีใครผิด
3แล้วนะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
หนัก
ยากยาก
อะไรวะ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมีตุ่มด้วยสัตว์
หนักเลย
สังคังแน่เลย
มันคืออะไรพี่
สังคัง
อยากจะควักลูกตาออกมาล้างสไลด์ว่ะเหี้ย
เหมือนเป็นโรคผิวหนัง
เดี๋ยวนะตอนนี้จะทำของใคร อวัยวะนี้คืออวัยวะอะไร
นั่นแหละมันคืออะไร
ไม่ออก
อวัยวะนี้คือหนังไข่
เห็นไหม
ไอ้เหี้ยแล้วใครจะเคยเห็นหนังไข่วะไอ้โอ้ เคยเห็นหนังไข่ไหม
โรคผิวหนัง
มันไอ้เหี้ย
พ่อมาดูนี่ใช่เหรอเฮ้ยดูพ่อดิ
ไอ้จัด
พ่อเหรอโอ้พ่อมาให้มันถ่ายหนังไข่มาเลยเหรอ
ยาวบาดขนาดนั้นยายเย็บอีก
ชีวิตกูต้องมาดูอะไรอย่างนี้
อะไร
หนังไข่
พ่อ วนบ้างนะขนนะ
เร็วคุณว่าของใคร
หนังไข่โอ ไม่หนังไข่
ว่าใครแล้ว
ขา
พี่ชาติ
โอว่าใคร
พี่ชาติ
พี่ชาติ
พี่ชาติหนังไข่พี่ชาติ
ไข่กูดำกว่านี้ อ๋อจำได้แล้วมาเป็นเลเซอร์มาของมันเฮี้ยน
ใครอะ
ขอยโอ เออของใครพ่อ
ไอ้เหี้ย
พ่อใคร
แม่ดูรูปนี้
ของใครว่าของใคร
มันคือหนังไข่แม่ว่าหนังไข่ของใคร
อ้ายบ่อยากเสือสายตา
เนี่ยในเนี้ย
ตึงเป๊ะเลยนะ
ดึงไอ้นี่ดึงนี่ดึงใช่ไหม
หรืออะไร
หนังไข่ก็ไม่รู้
แม่ถ้าแม่ทายผิดแม่ต้องดูหนังไข่ทุกคนเลยนะเพราะเปรียบเทียบ
โอ้มึงต้องโชว์ของจริงด้วยนะเนี่ย
อ่ะพ่อว่าของใคร
ของใครอ่ะ
ถ้าเป็นหนังไข่จริงอ่ะมันไม่มีใครหรอกที่จะอุบาทเท่าไอ้เหี้ยเนี่ย
ใครอ่ะ
จะมีใครอ่ะที่อุบาทที่สุดเนี่ย
โอ้ยโอ้
ถ้าใช่นะ
พี่หน่องว่าของใครหนังไข่ของใคร
ผมเอง
ฮะ
ของพี่หน่องเหรอ
เออ
ฮะ
ถ่ายตัวเองด้วย
ถ่ายตัวเอง
อ่ะคำตอบ
เฉลย
หนังไข่โอ
มั่วนี่นะครับคือหนังไข่ของคุณโอนะครับ
รูปต่อไป
ใช่ใช่ใช่
พร้อมนะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่
3
มึงอย่ามีพี่เลนแบบนั้นนะ
อะไรเนี่ย
พ่อเบาหวานชัวร์เป็นเบาหวาน
พ่อพ่อ พ่อ
อย่าดูอย่าดู
พ่อ
ห้ามดู
ห้ามดูดิห้าม
พ่อพ่อ ถ่ายว่าพ่อ
ยิ้ม
ตีนพ่อ
พ่อ
ตีนพ่อ
พ่อ
น้ำกัดขนาดนี้ไม่มีใครหรอก
กูนะกู
เออ
สกปรกใช่ไหมสกปรกเกินไปพี่ชาย
เล็บแตกแล้วน่ะ
พ่อ
ทรงพลนะ
พ่อถ่ายนี่ใคร
ผมจะของตะยังอะวะ
พ่อเหรอ
ไอ้หน่องใคร
ของใคร
ผมใช่
คงไม่มีใครอุบาทเท่านี้
พ่อแม่ของใคร
ของตะยาง
ไหนดูดิ
เห็นไหม
เฉลย
พ่อจำได้
พี่ชาติ
เฮ้ยเหี้ยสกปรกอ่ะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้ ทำไมยังทำแบบนี้
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ
เนี่ยแม่ง
เป็นคนที่สกปรกมาก
เลียนมาก
ว่าทุก
มีสง่าราศี
เป็นเบาหวานแน่เลย
หวานมันเดือดหรอ
ไปทำที่ไหน
อ้าวเฮ้ยแล้วใครได้กี่คะแนนแล้วเนี่ย
ไอ้หน่องได้
ใครได้กี่คะแนนแล้วนี่เพิ่งผิดนี่เพิ่งผิด
อันนี้เพิ่งผิดไปแล้วก็มาข้อเมื่อกี้มีคนถูกไหม
พี่หน่องไทย
พี่หน่องถูกคนเดียว
ไม่พี่หน่องไทยนะไข่เองอ่ะ
นี่ ไปบอกเมียให้ดูแลเล็บบ้างนะ
ต่อไป
มาแล้วเว้ย
3 2 ไป
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
ใครวะ
สัตว์
เฮ้ย
อาจจะเป็นร่องแก้ม
ว่าไม่มี
จักรแล้
ตอนแรกกูอะไรก็แล้ว
ตรงนี้แน่
ๆตอนนั้นอุบาทขนาดนี้
ๆเหี้ยแน่นอนแน่นอน
ดวงอะไรเนี่ย
นี่แน่นอน
จะใบให้เขามีเกลื่อนที่ตูด
อันนี้เกลื่อนเหรอ
ใช่ เขามีเป็นดวงดวง
คนสกปรกมากเลย
เนี่ยพี่หน่องใคร
มึงดูตูดกูดิตูด
เดี๋ยวแล้วมึงจะมาเฉลยกันน้ำเหี้ยเลยนี่หรอมึงไม่เอาคะแนนเหรอ
ตูดยิ้ม
อันนี้ตูดเยิ้มอ่ะพ่อตูดใช่
ถ้ามันอุบาทขนาดนี้คงมีไอ้หนังไข่อะไร
เฮ้ย
หน่องหรือเปล่า
สูตรผมไม่เป็นอย่างนี้
ต้องที่เดียวกับไอ้หนังไข่อะเนี่ย
พี่ชาตูดใคร
ตูดผมไม่เป็นงี้
ตูดพ่อ
ตูดพ่ออ่ะ
พี่ดองพี่ดอง
อ่ะที่ตูดพี่หน่องนี่ตูดค่ะ
ว่าตูดโอ ว่าตูดกูไม่ใช่
ตูดยิ้ม
พร้อมเฉลยนะ ไม่มีใครถูกเลย
อ้าว
คำตอบตูดพี่ชาติ
โอ้ยเกลื่อนสกปรกหายเลย
ไป
เดี๋ยวปก
นั่ง
เป็นเกลื่อนด้วย
ทุกคนเมินชังเมื่อพบฉันเข้า
ไม่รู้
ไม่บอกเฮ้ยเนี่ยจำตูดตัวเองไม่ได้
ไม่ก็มันบอกแล้วห้ามทายถูกตูดตัวเอง
ก็ว่าไม่ใช่ตูดกูนะ
เชื่อไหม เชื่อป่ะ
เหมือนแล้วโออ่ะ
ตอนแรกผมว่าตูดผม
มาข้อง่ายง่ายสุดเปิดมานี่ทุกคนแม่งตอบเสียงเดียวกัน
จริงไหมเนี่ย
3 2 ไป
ไอ้เหี้ยหูแตกเล็บ มาต้องทาย หูตายแล้วหูแตกกลางนิ้วสกปรกจริงๆไม่ล้วงอะไรมา
ไอ้หวดกับเชื้อรา
เดี๋ยวอันนี้คลินิกโรคผิวหนัง ไม่อะไรเนี่ย
เหมือนเคสแต่ละเคสของหมออ่ะ
ใช่
ตั้งแต่เชื้อราในเล็บละ
นี่ดูอะไร
นี่กำลังแดกนิ้วเลยนิ้วเริ่มเก่งแล้ว
อ่ะของใคร
โอ้ยไม่ต้องถ่ายแล้ว
ไอ้เหี้ยมันง่ายเกินไปอ่ะ ไอ้ปู่
ตอบถูกหมด
ของยิ้มของยิ้มตอบถูกหมดเลยอ่ะเก่งที่ไหนเลย
ไม่ตอบเลย
ต่อไป ไม่รู้ว่าไม่ว่ายากหรือเปล่าแต่กูว่าง่าย
เหมือนพ่อเครียด
โอ้โห สับขาอ้วนขนาดนี้
โรคเท้าช้าง
ไอ้เหี้ยยากมึงถ่ายให้มันดูยากๆหน่อยได้ไหมเนี่ย มันง่าย
เงินถามทำไมเนี่ย มันต้อง
ใส่แอปให้มันเล็กได้ป่ะ
ควายเลย
มาทำไมเนี่ย
ใครตอบผิดเราป่ะ
ขากี
ไอ้เหี้ย
ขาหมู
ของใคร
ขายกินยากเลย
โอ้ยต้องให้ตอบใช่ไหมพี่น้องไหม
พี่น้อง
พี่ชาติ
พี่น้องไง
ตอบผิดนี่หาตายหา
มีใครอ่ะมันก็ต้องมีหน่องคนเดียวแหละ
อ้วนขนาดนี้
น้องขาใคร
ขาพี่นายไงก่อนกลับบ้านถ่าย
ขาพี่นายก่อน
ฮะ
รอเล่นขายน้อง
เฮียนึกว่าถ่ายขาพี่นายมา
เฮ้ยเก่งนะเนี่ยเก่งนะเนี่ยใครมาแทสซัดอ่ะ3 2 1ไป
ไอสัตว์อันนี้แลดูยากหน่อย
ไอสัตว์พี่น้องเหมือนเดิมจำตูดมันได้
ง่ายอ่ะ
ง่าย
เอ้ยกูรู้แล้วใช่กูเดากูตอบ
อ่ะโออ่ะ
พี่มึงอะไร
เนี่ยตูดยิ้ม
อ่ะพ่อ
ก็ว่าไม่ใช่หน่อง
ตูดยิ้มเลยอย่างนี้เลย
มึงอะไรทุเรศ
ตูดมึงอย่างนี้เลยแหละ
มึงรู้ด่ายิ้มครับผม
พี่น้อง
โคตรเก่งอ่ะ มึงนั่นแหละ
พี่น้อง บุยบุย
เก่งอ่ะ
จำแล้วยิ้มแก้มปูดได้
ผิดหมดแล้วเนี่ยกูผิดหมดแล้วเนี่ย
ข้อนี้ไม่มีใครทายได้ชัวร์เพราะยากมาก
จริงปะเนี่ย
ไม่เมื่อกี้เห็นมีหีเลย
3 2 ไป
อันนี้หนัก
มาทั้งสลับซับซ้อนเลยถ้าไม่ใครรู้ก็
คนนี้ เป็นเคสที่อยู่ในเกาหลี เป็นเคสหมอฟันในเกาหลี
เขาเรื่องหมอฟันมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวผมสงสัยครับไอ้สองเส้นข้างบนนั้นมันคืออะไรครับ หนังปากขวา
มันคืออะไรวะ
เส้นดำๆอ่ะขนจมูกเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันคืออะไรวะ
จมูกก็
คิดให้มันดีๆนะ
อันนี้ขอตอบได้ป่ะ
คิดให้มันดีๆนะ
รู้แล้ว
ใครคิดให้มันดีๆนะอ่ะฟันใคร
ไม่มีคนนอกนะ
ไม่มีคนนอกฟันใครอ่ะเย็บ
พี่ชาติ พี่ชาติ
เฮ้ยเกือบจะหลอกแล้วเนี่ย
ไอ้น้องตอบฟันใคร
คุณชูชาติ
ไอ้เหี้ย ได้ชูชาติ
เย็บ เย็บ
ตัดเดี๋ยวฟันขูดหน้าแม่งเลย
ฟันเลยกัดเหมือนไหม เหมือนไหม
ชูชาติ
เกือบตายพี่เจี๊ยบ
ทำไมอ่ะ
ฟันพี่ชาติหลุดลงไปในคอ
ดูดปากกันนะ
หลุดก็ไม่ในหีแล้ว ฟันหลุด
น้ำแตกไหมไอ้เหี้ย
พ่อมึงอยากมา
มันง่ายใช่ป่ะก่อนหน้านี้เอายากๆ3 2
เดี๋ยว พอยังมองไม่ได้โอ้ย
ถ่ายมาไม่เนียน
หนัก
มีไฟขนาดนี้
อยู่ข้างมึงเนี่ย
เหี้ยใครวะเนี่ย
ปิดไว้เดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวเขารู้
ใครวะเนี่ย
พ่อวะ
หูใครวะ
เว้ยเริ่มใช้ความคิด
หนังหู
หูสะอาดนะเพราะว่ามันไม่มีขี้
หนังหู
อันนี้
ไม่ตึงขนาดนี้ว่ะต้องหูโอ
หูคนจีนชัวร์
อ่ะเย็บหูใคร
หูโอไหม
อ่ะ
ยากแล้วเนี่ยเริ่มยากแล้ว
โอ้หูไอ้หูใคร
หูหมู
หูหมู
หูหมูอยู่นอกหูใคร
โห หูพี่
เดี๋ยวมึงทายกันเองเหรอ
พ่อหูใคร
ก็หูโอไงหูมันหนังมันใส
พี่น้องหูใคร
หูมีไฟด้วยเหี้ย
หูโอชัวร์
ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะเห็บหมากัด
ไม่เก่งกันมากเลยหูโอ
ไม่ใช่ตัวไหนไม่เนียน ตัวเห็นผมทองทองมันปิ้นมานิดนึงอ่ะ
อั
นเนี้ยมึงจะงงแล้วมึง นี่
โอ้ ไม่ต้องรถ
มาเป็นหน้าคนเลย
ไม่ต้องรถอย่างเงี้ย
นี่ปากนี่ตาเนี่ยตาเนี่ยตานี่ปาก
จมูกจมูก
เนี่ยจมูกเนี่ยเป็นหน้าคนเลยเนี่ยทายเลยพ่อทายก่อนเลย
พ่อทายใคร
พ่อทายเลย
ไอ้เย็บ
อะไรเยอะแยะ
ใคร
เย็บ
อ่ะพี่ชายใคร
ของไอ้ยิ้มมาแหละ
ใคร
นี่ไง
อุ้ยมันเก่งมากเลยนะพี่แจ๊ค
โอ้โห นี่ รูฝียังอยู่เลยเนี่ยมึงยังไม่
เขาดำมีคนเดียว
อ่ะช่วงสุดท้าย
ลูกสุดท้ายแล้วเหรอ
มันเปิดมาเป็นหีใครทำไงเนี่ย
ขอให้คุณสังเกตดีๆถ้าคุณสังเกตดีๆคุณจะรู้ว่าของใคร
อะไรวะเนี่ย
เป็นคนผิวขาว
ตัดโจทย์ตวงไปได้เลย
อ๋อไอตัวนั้นนะตัวนั้นปล่อยแม่งตายไปไม่ใช่แน่
ตัวไหนตัวไหน
ไอตัวสุดท้ายนะ
ใช่
พ่อ
อ่ะ
พ่อ
อ่ะพี่ชาติ
ขนที่เหี้ยนน้อยๆเงี้ยเหรอไอยิ้ม
ไอ้ยิ้มอ่ะ
อาจจะใช่
ไอยิ้มขนน้อยพ่อขนนี่พรึบไปหมด
ก็ตายยัง
เอ้าถ่ายตัวเองด้วย
ตายตัวเองด้วยเหรอวะ
เอาให้หลอกคนอื่น
โอ้
โอ้เหรอของพ่อ
นะ
แม่ใช่ไหมเพราะว่า
มาก
น้อยที่สุด
ไหนเปิดดูดิจริงป่ะ
ขนน้อยที่สุด
ดูนี่
มันไม่มีใครขน
ไม่มีขนมีกี่ข้อพี่แจ๊คจำได้ว่าใครถูกบ้างวะ
โอ้จำไม่ได้หรอกเป็น10
คะแนนไปรวมกันเอา
ย้อนดูเดี๋ยวย้อนดู
เราก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ไว้รอบหน้าเดี๋ยวทายอย่างอื่น
พ่อชอบแบบว่าเปิดมา เป็นพี่เจี๊ยบอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
อ่ะรอบนี้เป็นของผู้ชายรอบหน้าเดี๋ยวเป็นของผู้หญิงถ้าคลิปนี้วิวดีนะคะ
อ๋อผู้หญิงจะดมใช่ไหม
เดี๋ยวพ่ออยากดูพ่ออยากดู
โอ้ยไอสัตว์ตัวชงแน่นอน
พ่ออยากดูพ่ออยากดู
ไปแล้วไปแล้ว
ไปโอเค
ถ้าอย่างเงี้ยดี
ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะอยากให้มี EP 2 คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย